สวัสดีสี่ทับหกนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะอ่ะเนื่องจากว่าครูติดมาค่ายนะคะ จึงไม่สามารถสอนหนูออนไลน์หรือ onsite แบบสดๆได้ ดังนั้นจะเป็นการสอนออนไลน์แบบการใช้คลิปแทนนะคะ ในคลิปนี้เราจะกลับมาวาดกราฟฟังก์ชันที่ชื่อว่าฟังก์ชันขั้นบันได มีเพื่อนหลายคนนะคะ ขาดเรียนวันล่าสุดที่เป็นคาเอ่อคาบออนไลน์นะคะ ล่าสุดนั้นที่เราเรียนกันไปก็คือฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะ มันจะเป็นภาพลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นขั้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 นนะคะ เป็นการแบ่งโดเมนนะคะ แกน x นะคะออกเป็นช่วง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 นะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าขั้นบันได ทีนี้มาดูข้อนี้ของเราค่ะ มันจะอยู่ในชีตหน้าที่เขียนคำว่าฟังก์ชันขั้นบันได เราจะมาเล่นข้อด้านล่างสุดกันนะคะ ขออนุญาตลบรอยทดที่มันเกะกะ อ่ะ มาจ้า ตัวอย่างที่ สามสิบสอง จ้า เขาบอกว่ากำหนดฟังก์ชันหน้าตาแบบนี้นะคะ f(x) แล้วก็แบ่งเป็นช่วงค่ะ มีค่า x น้อยกว่าเลขนี้ ค่า x ช่วงนี้ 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 และช่วงนี้ค่ะ แต่ค่า y จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เป็นค่าคงตัวแบบนี้ ฟรึบนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก่อนที่เราจะวาดกราฟเนี่ย เรามารู้จักช่วงเปิด ช่วงปิดก่อน ถ้าครูวาดสีฟ้าแบบนี้ เขาเรียกว่าช่วงเปิดนะคะ เขาเรียกว่าช่วงเปิด แต่ถ้าสมมติว่าครูวาดสีฟ้าระบายแบบนี้ เขาจะเรียกว่าช่วงปิด อ่า บรรทัดแรกคือเปิด บรรทัดที่สองคือปิด แต่ถ้าสมมติว่าครูวาดเป็นสีชมพูแบบนี้ อ่า มันจะเป็นครึ่งๆค่ะ ระหว่างช่วงเปิดกับช่วงปิด อ่า วงกลมโปร่งแปลว่าเปิด วงกลมทึบแปลว่าปิด เหมือนกันค่ะ อันนี้คือปิดแล้วก็เปิดนะคะ <coughs> ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเจอเครื่องหมายค่าของ x อยู่ในช่วงแบบนี้ค่ะ x อยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่ง กับ ห้า อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ สังเกตมีแค่เครื่องหมายน้อยกว่า ไม่ได้มีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ข้างล่าง ช่วงที่เราจะใช้จะเป็นช่วงเปิด แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ครูแปลงร่างเป็นแบบนี้ค่ะ อ่านว่า x มากกว่าเลขหนึ่ง แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับเลขห้า เอ้า ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับเมื่อไหร่นะคะ ตรงเลขห้าตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นช่วงทึบค่ะ ช่วงปิด ช่วงหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นช่วงเปิด อ่า ลักษณะนี้จะกลายเป็นกึ่งเปิดกึ่งปิดนะ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ แต่ทำนองกลับกันค่ะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีเครื่องหมายเท่ากับ แต่ตรงนี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ มันจะกลายเป็นช่วงนี้คือช่วงปิด และช่วงนี้คือช่วงเปิด อ่า และแบบสุดท้ายค่ะ ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับทั้งสองฝั่งเลย มันจะกลายเป็นปิดหัว ปิดหาง อ่า เป็นอันรู้กันนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้โผล่มานะคะ จะกลายเป็นช่วงปิดทันที จะกลายเป็นวงกลมทึบ แต่ถ้าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าช่วงเปิด จะเป็นวงกลมโปร่งๆ เอานะคะ อันนี้ทบทวนความรู้สมัยมสามมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะคะ ที่เรียนพวกช่วงเนี่ย อ่า มา ทีนี้เราจะมาวาดแกน x วาดแกน y กันก่อนเลยจ้า จากการใช้ไม้บรรทัดลากเลยค่ะ ขอแกน x และแกน y จ้า แกน y ไม่ต้องยาวมาก เพราะค่า y มีไม่กี่ค่าเองนะคะ ค่าของ y ที่เขาบอกมา อ้าว มีเลขติดลบด้วยเนาะ อ่ะ ขอขยับกราฟสักครู่ เอาค่า x ก็มีติดลบด้วย อ่ะ ขอขยับกราฟสักครู่ อ่ะ ขยับไปขยับมา เปลี่ยนขนาด อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่าของ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เอฟ เอ็กซ์ คือตัวแปร y จำคำเราไว้นะ เอฟ เอ็กซ์ คือตัวแปร y ค่าของ y มีตั้งแต่เลขลบสี่ ลบสอง ศูนย์ สอง สี่ อ่ะ ก็จากการเขียนเลยค่ะ อันนี้ศูนย์เนาะ ลงไปข้างล่างคือลบสอง ลงอีกนิดนึงเป็นลบสี่ แต่ถ้าขึ้นมาข้างบนเป็นเลขสอง ขึ้นมาข้างบนเป็นเลขสี่ นี่คือค่าของ y ค่ะ ไปต่อค่ะ ค่า x ที่มีนะคะ มีเลขลบห้า ลบสาม ลบหนึ่ง มีสอง อ่ะ อ่ะ ต้องกะระยะให้ดีนะคะ ลบหนึ่ง ลบสาม ลบห้า ลบเจ็ด ไม่มีแต่แถมให้ค่ะนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ไม่มีแต่แถมให้จ้า แต่ละช่วงต้องกว้างอย่างละเท่าๆกันนะคะ และต้องห่างอย่างละเท่าๆกันด้วยนะคะ อ่ะ ไปต่อนะ จริงๆเราช่วงครูไม่ดีเลยเนี่ย <laughs> น่าเกลียดจุงนะคะ อ่ะ เอาต่อนะคะ ทีนี้มาดูตัวแรกค่ะ ถ้าสมมติว่าค่าของ y เป็นเลขลบสี่ อ่ะ ครูขออนุญาตลากเส้นที่ค่า y เป็นเลขลบสี่ก่อน ต้องใช้บรรทัดสีฟ้าบรรทัดนี้นะคะ แต่ค่าของ x ค่ะ ใช้คำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเลขลบห้า อ่า ณ ตำแหน่งลบห้าของ x นะคะ จะต้องเป็นวงกลมแบบทึบนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นวงกลมทึบค่ะ เวลาวาดเราจะลากที่ตรงเส้นสีฟ้านะคะ อ่า แล้วเขาใช้คำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมคะ คือช่วงที่มันไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ไปทางด้านซ้ายมือ อ่า วงกลมแบบทึบ เขาใช้คำว่าน้อยกว่าค่ะ แปลว่าไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ขออนุญาตลบรอยโพยออกอ๋อ เอ้า ค่าของ y เป็นเลขลบสี่นี่ว่า so sorry ดูผิดค่ะ เอาลบก่อน จัก ชึก อ่า เอานะคะ เอาใหม่เพื่อน ค่าของ y เป็นเลขลบสี่อยู่บรรทัดอยู่ข้างล่างเพื่อน เอาไม่ตรงอีกเพื่อน เออ ฟรับ อ่า นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วงกลมทึบจ้า ฝั่งน้อยกว่าจ้า เอาไปทางด้านซ้ายมือจ้า ไปเรื่อยๆเลยจ้า เนื่องจากว่ามันไปเรื่อยๆเนอะ ขออนุญาตใช้เครื่องหมายลูกศรแบบนี้แล้วกัน อ่า เสร็จแล้วหนึ่งช่วง หมับ ถัดไปช่วงที่สองค่ะ ค่าของ y เป็นเลขลบสองค่ะ ค่าของ y เป็นเลขลบสอง ขออนุญาตใช้ไฮไลท์ ไฮไลท์บรรทัดที่ค่าของ y เป็นเลขลบสอง เวลาเราจะวาดอะไร เราจะวาดที่เส้นสีฟ้านี้นะคะ ค่า x ค่ะ มากกว่าเลขลบห้า อ๋อ ณ ตำแหน่งลบห้านี้นะคะ จะต้องเป็นวงกลมโปร่งๆค่ะ ต้องเป็นวงกลมโปร่งๆค่ะ เพราะอะไร เพราะมันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับค่ะ แต่ค่าของ x นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับเลขลบสามค่ะ เอามีเครื่องหมายเท่ากับ อ่า ดังนั้นต้องเป็นวงกลมทึบค่ะ อ่า เป็นช่วงนี้ค่ะ ปาบ เสร็จและอันที่สอง อ่า เห็นไหม ไม่ยากเลย ถัดไปอันที่สาม เราจะช่วยนะคะ เราจะช่วยเป็นอันสุดท้าย ถัดไปเขาบอกว่าเอาค่าของ y เป็นเลขศูนย์ นี่ไง ค่าของ y เป็นเลขศูนย์ ไฮไลท์ด้วยปากกาสีฟ้าก็ได้ เอ้า ไฮไลท์ปุ๊บเป็นแกน x เออ ช่างมันเถอะนะคะ เอาค่า x ค่ะ มากกว่าเลขลบสาม อ๋อ ณ ตำแหน่งนี้นะคะ ต้องเป็นวงกลมโปร่งค่ะ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับเลขลบหนึ่งค่ะ โอเค ลบหนึ่งต้องเป็นวงกลมทึบนะคะ แล้วลากเส้นเชื่อมค่ะ ไปเลย วงกลมโปร่ง วงกลมทึบ เป็นช่วงนี้ค่ะ ปืบนะคะ นี่ก็คือเส้นที่สาม บรรทัดที่สามของเรานั่นเองนะคะ เหลืออีกแค่สองบรรทัดนี้นะคะ ค่า y เป็นสอง และค่า y เป็นสี่ค่ะ ขอลองให้นักเรียนลองวาดเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
ทากันแดด กลัวหน้ามัน
สามสิบห้า วินาที ไปจ้า
จนเป็นสิว ลอง Eucerin Sun Dry Touch มี L-Carnitine ตัวเดียวกับ Pro
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made a Hundred bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels.
เอาต่อนะคะ มาดูมาเฉลยกันจ้า ถ้าค่า y เป็นสองบ้างนะคะอ่ะมาจ้า ปากกาไฮไลท์ฟรืบนะคะ แล้วเขาบอกว่าค่าของ x มากกว่าเลขลบหนึ่ง ณ ตำแหน่งลบหนึ่งนะคะ ต้องเป็นวงกลมโปร่งค่ะ แล้วก็ อุ๊ย เลขสอง แต่เลขสองโผล่ไหมคะ ในกราฟนี้ไม่โผล่ แต่เรากะได้ค่ะ เลขสองมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างหนึ่งกับสามนะคะอ่ะดังนั้น ณ ตำแหน่งเลขลบหนึ่งนะคะ จะเป็นวงกลมโปร่งค่ะ ส่วนตำแหน่งเลขสองช่วงนี้นะคะ จะเป็นวงกลมทึบค่ะอ่าหลังจากนั้นเราจะลากเส้นเชื่อมมับอ่าเป็นอันจบพิธีค่ะ เห็นไหมไม่ยาก ไปต่อนะ และค่า y ตัวสุดท้ายค่ะ เมื่อค่า y เป็นเลขสี่จ้ะ ลากเลยนะ เลขสี่ยาวฟรึบนะเขาบอกว่าเอาค่า x นะคะ มากกว่าเลขสองค่ะ เลขสองอยู่ตรงนี้จ้า ปุ๊บ มากกว่า ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเป็นวงกลมโปร่งค่ะ ช่วงมากกว่าเอาช่วงทางด้านขวามือนะคะปาบไปเรื่อยๆ ขออนุญาตใช้เครื่องหมายลูกศรแทนละกันนะคะ นี่ก็คือกราฟฟังก์ชันขั้นบันไดของเราจ้า ข้อนี้ใครผิดจัดการแก้ไขลงไป สิบ วินาที ลุย
Watch it falling for me, I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this work so yummy, yeah. Twerking, twerking, when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping.
ไปต่อนะคะ นี่ก็คือลักษณะของฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะ ทีนี้มันมีกราฟที่หน้าตาจะมุจะมิที่อยากให้ลองวาดก็คือในหน้านี้นะคะ แต่ก่อนวาดกราฟเนี่ยขออนุญาตแอบดูอะไรบางอย่างก่อน อืม อันนี้ยังไม่ถึงเก็บไว้ก่อน โอเคมาค่ะ ฝากเปิดชีทให้เจอคำว่าแบบฝึกหัดที่หกนะคะ แบบฝึกหัดที่หก ข้อที่เราจะมาลองวาดกันนะคะ อุ้ยมันมีหลายข้อเลยแก ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อที่สาม ตัดไปได้เลยค่ะ มีแค่สองบรรทัดนี้ โอ้ กราฟน้อยไม่เอาค่ะ ข้อที่หนึ่งกำลังดีเลยกราฟเยอะ เออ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  หรือจะให้เป็นการบ้านดีนะ ละเอียดดีชอบนะคะ แต่ข้อที่เราจะลองกันจริงๆก็คือข้อที่สองนะคะ เขาให้เราวาดกราฟ โอเค พื้นที่การวาดกราฟอาจจะมีน้อยแต่ไม่เป็นไรค่ะ สามารถใช้สอยอย่างประหยัดได้ อันดับแรกแอบสแกนค่า x แอบสแกนค่า y ค่ะ ช่วงค่า x นะคะ จะมีเลข ศูนย์ หก แปด สิบ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะวาดเฉพาะแกน x ทางด้านขวามือนะคะ เพราะว่ามีแค่เลขค่าบวก ถัดไปค่าของ y ค่ะ สี่ หก แปด โอเคค่ะ มีแค่เลขบวกค่ะ งั้นเราก็จะวาดเฉพาะฝั่งตัวบวกละกันเนาะ จากการวาดแกน x วาดแกน y แต่พอสังเขปโดยประมาณ ใครกลัวว่ากราฟของตัวเองจะเละนะคะ สามารถใช้ดินสอได้ไม่ว่ากันค่ะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ครูแอบดูค่า y ก่อนละกัน ค่า y จะกลายเป็น สี่ หก แปด โอเค งั้นขอเป็นสเกลที่มันเพิ่มทีละสองละกันเนาะ สอง สี่ หก แปด อ่ะ แถมสิบให้ด้วย อ่ะ แถม แถมนะคะ เกินดีกว่าขาดนะคะ ไปต่อค่ะ ค่าของแกน x จะมีทะลุไปถึงเลข สิบ เลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ใช้สเกล สอง สี่ หก แปด สิบ เหมือนเดิมจ้า อ่ะ เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วกันเนาะ <coughs> อุ๊ย ไออะ เราเป็นไรปะวะ ไม่นะ <laughs> ยังจ้ะ ยังรอดอยู่จ้ะนะคะ อ่ะ มา อันนี้คือค่าของ y อันนี้คือช่วงของ x นะคะ มาดูที่ค่า y ตัวแรกค่ะ ถ้าค่า y เป็นเลขสี่นะคะ อ่ะ มาจ้า รอบนี้ขออนุญาตใช้ไฮไลท์สีเหลืองละกัน ถ้าค่า y เป็นเลขสี่ ใช้บรรทัดสีเหลืองบรรทัดนี้นะจ๊ะ แล้วมาดูเงื่อนไขของ x ค่ะ ค่า x เอามากกว่าศูนย์ เอ้า ศูนย์อยู่ไหน ศูนย์อยู่นี่จ้า แม้ว่ามีเขียนแต่มีอยู่จริงนะคะ x มากกว่าศูนย์ แต่ไม่เกินเลขหกนะคะ แสดงว่าเป็นช่วงเปิด อันนี้เป็นช่วงปิด เพราะมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เป็นโบกับทึบนะคะ ตั้งแต่เลขศูนย์กับเลขหกนะคะ จัดการวาดไปเลยจ้า จุงวาดที่บรรทัดสีเหลืองนะ อย่าไปวาดที่อื่นนะจ๊ะ อย่าลืมลากเส้นเชื่อมระหว่างสองช่วงนี้ด้วย <coughs> เอาแล้ว ทำไมฉันไอล่ะ อ๋อเปล่าจ้า วันนี้ฉัน ฉันสอนเยอะนะคะ หากใครดูเวลาหน้าปัดนาฬิกาของครูที่แชร์หน้าจออยู่ณตอนนี้นะคะ ก็จะรู้เลยว่าสี่ทุ่มกว่าแล้วนะจ๊ะ อีฉันยังนั่งอัดคลิปอยู่เลยจ้า เพราะอะไร เพราะพรุ่งนี้ฉันต้องไปค่ายจ้า นะคะ ไปกันต่อเพื่อน ค่าของ x บรรทัดช่วงแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปค่าของบรรทัดที่สองจ้ะ ค่าของ y คือเลขหกค่ะเพื่อน ขออนุญาตไฮไลท์ด้วยบรรทัดสีเหลือง อารามสีมานี่เด้ง เขาบอกว่าเอาช่วงเปิดหกปิดแปด ขออนุญาตใช้ภาษาแบบง่ายๆเลยแก เปิดหกปิดแปด วงกลมเปิดวงกลมปิดไปจ้าเพื่อน หกกับแปดจ้าฮ่า หกงาแปดอาเปิดหกปิดแปดเมื่อกี้ท่องอยู่นะคะ เปิดหกปิดแปดจบค่ะ ช่วงที่สอง และช่วงสุดท้ายของเราได้มาถึงณบัดนี้ ค่าของ y เป็นเลขแปด ค่าของ y เป็นเลขแปด ขออนุญาตไฮไลท์บรรทัดค่า y เป็นเลขแปด เขาบอกว่าค่าช่วง x เนี่ยเอามากกว่าแปด แต่ไม่เกินสิบนะ แปลว่าเป็นช่วงเปิดที่แปด และช่วงปิดที่สิบจ้า ช่วงเปิดที่แปด และช่วงปิดที่สิบ อย่าลืมลากเส้นเชื่อมระหว่างน้องวงสองวงกลมนี้ด้วย จบแล้วค่ะ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นฟังก์ชันขั้นบันไดหน้าตาจะมุจะมิแบบนี้นะคะ เหตุผลที่มันเป็นฟังก์ชันขั้นบันได ที่เรียกว่า step function เป็นเพราะว่านี่ไงแกจะเป็นขั้นๆนี้ครึ่งครึ่งนะคะ บางขั้นก็อาจจะก้าวยาวหน่อย บางขั้นก็อาจจะก้าวสั้นหน่อยนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะอ่ะทีนี้ข้อที่สามเนี่ยมันน้อยอย่าไปทำเลย ไม่เอาไม่สมศักดิ์ศรี ข้อที่หนึ่งค่ะ อ่ะข้อที่หนึ่งแต่ว่าเราจะยุบโจทย์ให้ให้มันเหลือน้อยลง เนื่องจากเราสงสารเด็กตาดำๆบรรทัดสุดท้ายไม่เอา ลองสุดท้ายก็ไม่เอา ลืมไปว่าห้ามเสียงดัง จะห้าทุ่มแล้วเดี๋ยวข้างบ้านด่า เอาแค่สี่บรรทัดนี้นะคะ การบ้านของเราจะมีเพียงแค่สี่บรรทัดนี้ให้เพื่อนวาดกราฟลงในช่องข้างๆ หากใครไม่มีชีตบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก ก็วาดลงสมุดนะจ๊ะ อ่ะ มาจ้า เป็น homework ท้ายคาบ ขึ้นชื่อว่า homework ท้ายคาบ แปลว่าอะไร ก็ส่งการบ้านกันท้ายคาบไปเลยสิคะ แต่เนื่องจากเพื่อน สี่ทับหก เนี่ยจะมีสองคาบเนอะ คือคาบหนึ่งกับคาบสามนะคะ คาบสามมันจะหมดเวลาที่ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที โอเคค่ะ ถ้างั้นเราสร้าง deadline เลยจ้า กำหนดส่ง ท้ายคาบ หลังจากดูคลิปเสร็จนะคะ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ฉันเขียนบัตรนัดแบบละเอียดเลยนะจ๊ะ อ่ะ เลทให้ สิบ นาทีเลยอ่ะ จริงๆแล้วมันหมดเนี่ย สิบเอ็ดโมงสิบนาทีใช่ป่ะ เราก็อ่ะอ่ะแถมเวลาให้เผื่อว่าเพื่อนกว่าจะถ่ายลงถ่ายรูปกว่าจะแบบว่าฮ่าขีดเส้นตรงขีดเส้นใต้อะไรอย่างเงี้ย กว่าจะต่อโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์ได้ก็อาจจะกินเวลาไปค่อนคาบแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คือถ้าสมมติว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย อันเนี้ยเราจะให้เพื่อนแชร์หน้าจอค่ะ ลงโปรเจคเตอร์ในห้อง แล้วก็นั่งดูนั่งจมุจมิดูอยู่ในห้องนะคะ หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลเพราะถ้าครูส่งคลิปให้ดู มันจะมีเพื่อนบางสปีชีส์ที่นั่งดูจริงๆ กับบางสปีชีส์ที่แม่งไม่นั่งดูไง แต่นั่งแบบแชทหาสาว แชทหาหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย บอกไอ้ say hi อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ เราจึงเป็นห่วงว่า เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนจะละเลยกับคลิปนี้นะคะ เราจึงว่ากะคาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะให้เพื่อนนะคะ แชร์หน้าจอนี้อัพขึ้นโปรเจคเตอร์หน้าห้องนั่นเองจ้า อ่ะ ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าคลิปนี้นะคะ สามารถแชร์หน้าจอที่หน้าห้องโปรเจคเตอร์ได้นะคะ ให้คาคลิปเอาไว้ที่หน้าจอนะตอนนี้ไว้แค่นี้เลยนะคะ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการเตือนใจว่าเฮ้ยเพื่อนคะคุณมึงมีงานนะคะ คุณมึงมีงานที่ต้องส่งนะคะ ถ้าคุณมึงไม่แชร์ไว้เพื่อนบางคนจะแบบว่าอ๋อไม่มีอะไรแล้ว โอเค เล่นต่อไม่ได้นะคะ ส่งท้ายคาบเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ส่งท้ายคาบเราถือว่าสละสิทธิ์ในการส่งการบ้านทันทีจ้ะ และเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจค่ะ หากเพื่อนส่งทันนะคะ หากส่งทัน นอกจากจะได้แต้มการบ้านไปแล้ว เพื่อนยังจะได้ extra บวก สาม ไปด้วยค่ะ ลุยค่ะ ณ จุดๆนี้ คลิปนี้เราขออนุญาตลากันไปก่อน คาบหน้าเราจะมาขึ้นฟังก์ชันสุดท้ายเขาจะเรียกว่าฟังก์ชัน exponential นะคะ เอาไว้ เออ เก็บไว้ก่อนเถอะมึงนะคะ เอาขั้นบันไดให้รอดก่อนนะคะ ระวังเด้อ ข้อสอบอาจจะออกให้หนูวาดกราฟเป็นข้อสอบอัตนัยไว้แต่แล้ว ก็ว่าจะไม่พูดนะแกนะ ณ จุดๆนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน ครูจะไปเก็บกระเป๋าแล้ว จะห้าทุ่มแล้ว <laughs> ขอบคุณในความร่วมมือเฮฮาปาจิงโกะในวันนี้มาก เปล่าเลยจ้ะ ฉันคุยคนเดียวนะคะ ขอบคุณในความร่วมมือและการดูคลิปนะคะ สำหรับวันนี้